สวัสดีครับพี่น้องสหายสายหน้าไม้ทุกท่านนะครับวันนี้ผมต้นเอฟกันไทยแลนด์นะวันนี้นะครับเรามี test ระบบ4ตัวนะครับ ซึ่งเป็นหน้าไม้รุ่นแรกๆที่ของค่ายเอฟกันไทยแลนด์เลยที่เปิดตัวไปนะครับมาเข้ามาใกล้ๆอันนี้งานมีเหลืออยู่4ท้ายนะครับผมก็เลยกลับ ขึ้นมาทำให้อีกชุดหนึ่งเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะคือหมด4ตัวนี้แล้วก็คือไม่มีแล้วนะครับสำหรับงานย้อนยุคนะครับงานย้อนยุคสีด้านนะมาชม มากล้องแพนมา ชมนะครับตัวนี้เป็นงานสีด้านนะครับรางไม้ฝั่งทองเหลืองชัก75นะครับตัวนี้นะทิ้งปลาย45นะครับงานเนียนๆเนื้อไม้เนียนๆเลยนะ ชมใกล้ๆเอา กล้องแพน นี่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับจับขวาอย่างเดียวนะครับจับขวาอย่างเดียวนะจับขวาอย่างเดียว รูปทรงคลาสสิกคลาสสิกนะครับตัวนี้ ก็คือจะเป็นหน้าไม้รุ่นแรกๆที่ค่ายเอฟกันไทยแลนด์ทำขึ้นมานะครับสำหรับหน้าไม้ มือสอดพรีเมียมแฮนด์เมดตัวนี้นะทุกอย่างนะครับมาดูลวดลายใกล้ๆทุกอย่างนะเก็บด้วยสิ่วนะครับ เก็บด้วยสิ่วทั้งหมดนะครับงานจะละเอียดเนียนกริบเลยนะเหลือว่าง4ตัวรางฝั่งทองเหลืองสวยๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยววันนี้เราจะทำการ test ระบบทั้ง4ตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ไปยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมก่อนแป๊บนึงนะ มาครับตัวแรกของเรานะครับสำหรับหน้าไม้มือสอดพรีเมียมแฮนด์เมด ย้ำอีกครั้งนะครับ หมดล็อตนี้เราไม่มีแล้วนะครับสำหรับหน้าไม้รุ่นนี้นะสวยๆแบบนี้นะครับ หลังอ่อนๆแบบนี้นะครับคลาสสิกคลาสสิกเราย้อนยุคเลยนะครับ ย้อนยุคเป็นยุคแรกๆที่เอฟกันไทยแลนด์เริ่มทำหน้าไม้นะครับสำหรับเจ้าทรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ต่อไปก็คงจะต้องเป็น pre-order เท่านั้นนะครับแต่ชุดนี้มีแค่4ชุดสุดท้ายนะ มาพร้อมปีกสีดำ50นะครับปีกสีดำ50เวลาออกแดดไม่สะท้อนหาปลานะแถมประกบปีกเรียบร้อยเลยนะครับรางฝั่งทองเหลืองสวยงามเลยนะครับมา เรามาดูกันว่า test ตัวแรกจะผ่านหรือไม่ผ่านเราจะไปนำไปเติมให้ที่ร้านนะครับ จะนำไปเติมมาให้ที่ร้านตัวเต็มเป็นแบบนี้นะลูกค้าตัวเต็มเป็นแบบนี้ย้ำจับขวาเท่านั้นย้ำจับขวาเท่านั้นนะเพราะว่าดู นะครับด้านนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นบิดขวาอย่างเดียวนะตัวนี้นะจับขวาอย่างเดียว มาพร้อมครับ กลางนะเป้ากลางนะ มาเทคแรกรู้เรื่องเลย ตัวแรกนะครับสำหรับเจ้ามือสอดพรีเมียมแฮนด์เมดนะท่านผู้ชมนะ ดูนะครับ อยู่กลางกลุ่มเลยนะอยู่กลางกลุ่มแบบนี้เลยนะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปเรื่อง ค่าตัวกันนะไปเจอตัวต่อไปครับ มาครับตัวที่สองนะ ชมความสวยงามนะตัวที่สองนะท่านผู้ชมนะ งานเนียนๆกิ๊บๆเลยไม่ต้องกลัวนะครับงานเนียนๆนะครับผมบอกเลยหน้าไม้ของเราอาจจะดูราคาแพงกว่าเจ้าอื่นนะครับแต่ให้ลูกค้าโฟกัสที่ ความสวยงามนะครับแล้วก็ความแม่นยำนะครับ ตัวที่สองนะครับ สวยๆเลย เบ้าขวานะ มา กลุ่มดีครับตัวนี้กลุ่มดีมาก อันนี้อยู่ที่มือผมเองนะอยู่ในกลุ่มนะครับ จุดดำมีขนาดหัวนิ้วโป้งมือนะ จุดดำมีขนาดหัวนิ้วโป้งมือนะครับ เท่ากับขนาด ฝาขวดน้ำนะตัวนี้นะตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมจับขวาเท่านั้นนะบอกก่อนนะจับขวาเท่านั้นนะครับไปเจอกับตัวที่สามครับ มาครับตัวที่สามตัวนี้มีตานี่ ตัวนี้มีตาแบบนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยมา พร้อมนะครับ ซ้ายนะเป้าซ้ายนะครับ มา เทคที่สามนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มเหมือนกันนะครับอยู่ในกลุ่มดำเหมือนกันนะครับแต่อยู่ชิดขอบดำด้านบนนี้นะครับพอดีเมื่อกี้กลัวมันจะตกต่ำผมเล็งมามันตกต่ำเป้านี้ก็เลยเล็งสูงขึ้นมานิดนึงนะครับออกซ้ายเล็กน้อยนะครับแต่ถือว่ากลุ่มดีนะครับเป้ามีขนาดฝ่ามือโดยรวมนะโอเคนะครับปลาตัวเท่าฝ่ามือก็ได้กินแน่นอนโอเคครับตัวที่สี่ครับ มาครับตัวที่สี่ของเรานะครับดูเนื้องานนะลูกค้านะงานเนื้อเนียนๆนะครับมาพร้อมสีด้านคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับมา ผ่านไป3แล้วครับเหลือตัวสุดท้ายผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ นี่ตัวเต็มตัวที่4นะ เป้าขวานะครับ มา โอ้กลุ่มใช้ได้ นะครับเบอร์2กับเบอร์4ยิงออกแนวเดียวกันแสดงว่าเป็นที่คนแล้วนะครับแต่กลุ่มอยู่ในกลุ่มดำนะครับอยู่ในจุดดำแล้วนะครับแบบนี้นะครับ โดยรวมมีขนาดฝ่ามือเหมือนกันนะครับตัวนี้ตัวที่4นะครับท่านใดสนใจนะ ให้ชม ไปเจอกันที่โต๊ะครับ หลังจากเห็นคลิป test ระบบทั้ง 4 ตัวแล้วนะครับสำหรับเจ้ารุ่นมือสอดพรีเมียมแฮนด์เมดนะครับชุดนี้เหลือ 4 ตัวสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยนะครับความเนียนๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่างานมันเนียนจริงๆนะงานเนียนงานสวยอ่อนช้อยอ่อนหวานเลยนะ4ตัวสุดท้ายนี้นะครับ จัดไปในราคาที่ผมขายครั้งแรกเหมือนกันนะ 3,500 บาท 3,500 บาท 1 กระบอกสายเลือกได้นะครับ80 ปอนด์100 ปอนด์120 ปอนด์เลือกได้1กระบอกสาย ยางนะฮะ13 14 15เลือกได้1คู่ลูกดอกแถมไป5ดอกนะครับถ้าใครเอาหัวพอกแถม3ดอกนะครับแล้วก็ ช่องทางการสั่งซื้อนะครับเนื่องจากเพจหลักของผมมีปัญหานะครับถูกระงับนะครับก็ตอนนี้เปิดเพจใหม่แล้วก็คือตามชื่อของหน้าชื่อของสติ๊กเกอร์ที่ติดพันท้ายเลยเฟนนะครับ Friends Fish Gun Thailand เป็นภาษาไทยเลยนะครับสำหรับเพจใหม่ของผมนะ พี่ๆน้องๆท่านใดเข้าไปก็กดแชร์ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่รู้จักกันก็ช่วยแนะนำให้หน่อยนะครับว่าทางเพจเอฟกันไทยแลนด์มาเปิดเพจใหม่แล้วเป็นเพจ Friends Fish Gun Thailand ตามสติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่พันท้ายหน้าไม้เลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเพจก็คือ FF กันไทยแลนด์จำหน่ายหน้าไม้และอุปกรณ์ตกปลานะครับอีกหนึ่งเพจนะครับหรือไม่ช่องทางการติดต่อก็คือทางด้านท้ายคลิปนะครับเราจะมี QR code แล้วก็ มีหน้าเพจโปรไฟล์ของเพจหลักของเรานะครับที่ทำการสั่งซื้อได้เลยนะครับแล้วก็มีเบอร์ของผมอยู่ทางท้ายคลิปนะครับไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ4ตัวนี้นะครับย้อนยุคคลาสสิกคลาสสิกนะครับย้อนยุคคลาสสิกคลาสสิกมาพร้อมสีด้านเลยนะมาพร้อมสีด้านเลยยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับหน้าไม้ดีๆหน้าไม้สวยๆ AFF กันไทยแลนด์ครับสวัสดีครับ 4ตัวสุดท้ายนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ